Hi everyone, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. This video, social media's long fashion weeks leading Thai soldier in hilarious whoever sends something we read all. Okay, let's watch. If you guys want more about them, please comment down below and let's go. Meow. Oh my god, what is that? Oh my god, those things really happen? It? Whoa, come on.
สวัสดีค่ะทุกคน ประเทศไหนที่ติดภาพลักษณ์
<laughs>
ว่าทหารต้องดุดันเป็นอย่างเดียว
Bro, what is going on?
แสดงว่ายังไม่เคยเห็นทหารไทยกันแน่นอน
I think they are enjoying.
เมื่อแนว หน้าต้องการความ
I think
ช่วยเหลือด้านเสื้อผ้า
just enjoying,
ประชาชนก็พร้อมส่งให้ทุกอย่าง แต่บรรดาเสื้อผ้าที่ส่งไปทำเอาทหารใส่แล้วดังเป็นไวรัลเลย
right?
ก็ดูแฟชั่นของแต่ละนายสิ มันจ้าซะเหลือเกิน แถมยังจ้าไปถึงจีนนู่นแน่
Oh my god.
คนจีนขำกันหนักมาก แถมปนงงๆด้วยนะว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ย พวก คนไทยเขาทำอะไรกัน
And then,
แต่ก่อนอื่นเลย ใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์
Oh my god.
แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ
Mm.
เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ
Dun, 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 dun.
มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้ม 2 ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง
Okay.
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ @doggypm ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องแมวเม้นแล้วก็รอรับบริการได้เลย
That was so cheap. Mm.
เมื่อไม่นานมานี้มีการรับ
Okay.
บริจาคเสื้อผ้าจากประชาชน
Wow, look at that.
เพื่อส่งไปช่วยเหลือทหารตามแนวชายแดน
What?
และแน่นอนว่าน้ำใจคนไทยนั้นงดงามเสมอแต่ที่ทำให้หลายคนอดขำไม่ได้เลยก็คือ
Oh my god, what am I watching?
เสื้อผ้าหลากหลายที่ถูกส่งไปถึงมือทหาร บางตัวเป็นเสื้อสีสันสดใส เป็นเสื้อผู้หญิง
Then
เป็นเสื้อกลิตเตอร์เสื้อเด็ก
lol.
เสื้อลายดอก เสื้อลายการ์ตูน
Lol.
เสื้อสายเดี่ยวสุดแฟชั่น หรือแม้แต่กางเกงในสุดเซ็กซี่
Wow.
และแทนที่ทหารของเราจะเขินอาย แต่พวกเขากลับใส่อย่างเต็มยศพร้อมรอยยิ้มยืนถ่ายรูปกันในลุคสุดปัง
That underwears.
ภาพเหล่านี้กลายเป็นไวรัล ในประเทศไทยทันที
Oh my god. I hopefully they didn't read it.
และ แน่นอนว่า ภาพที่น่ารักปนฮาสุดๆแบบนี้ก็ไปโผล่บนโซเชียลจีนแล้ว บนแพลตฟอร์มโซเชียลจีนอย่างเสี่ยว หงซู
Oh my god.
ก็ได้นำภาพทหารของไทยไปเผยแพร่ พร้อมคำ ชมถึงน้ำใจและความน่ารัก
These things they are shaking on
เราก็ไปดูกันว่า ชาวเน็ตจีนเขาคอมเมนต์ถึงแฟชั่นแนวหน้าของไทยว่ายัง
Chinese social media, I guess.
ไงบ้าง
When I saw the
คนแรกก็บอกว่าใส่ชุดน่ารักกันแบบนี้หวังว่าทหารฝ่ายตรงข้ามพอเห็น
subtitle and
แล้วจะรู้สึกว่าทำไมมนุษย์ที่น่ารักขนาดนี้ต้องมาทำ
title meaning.
สงครามกันด้วยนะ
Look at that.
สงครามนี่มันช่างโง่จริงๆ คนต่อไปพูดกันตามตรงนะ
Lol.
มันเข้ากันได้ดูดีเฉยเลยอะ
Lol.
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันชอบความผ่อนคลายแบบนี้นะ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความตั้งใจของทุกคนต้องสูญเปล่า
Oh my god.
คนต่อไปก็บอกว่า อย่าพูดไป เอาจริงๆนะ ความเข้าใจเรื่องแฟชั่นกับการ match สีคือเป๊ะมากเลยอะ คอมเมนต์ต่อไป ปีที่แล้วฉันก็เคยบริจาคเสื้อผ้าให้พื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ประเทศไทยเหมือนกัน คนต่อไปบอกว่า ฉันขอให้พวกเขาปลอดภัยนะ การต่อสู้ระหว่างผู้มีอำนาจ แต่ผู้ที่บาดเจ็บคือเด็กๆจากครอบครัวธรรมดา คนต่อไปนะคะ นี่มันก็ให้ feel ตลกเกิน คอมเมนต์ต่อไป Oh my god นี่มันอย่างเจ๋งเลย
Okay.
คนต่อไปก็ถามว่านี่มันของจริงปะเนี่ย อย่างฮาเลย แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าของจริงจ้า
Yes. <laughs> Look at me. Come on.
คนต่อไปนะคะ คนไทยน่ารักมากเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยความรักและความมีน้ำใจ คอมเมนต์ต่อไป
Oh my guys.
กระโปรงคลุมเอวมันคืออะไรกันเนี่ย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า
They
อันนี้เขาเรียกว่าแฟชั่นชายแท้ฮ่าฮ่า
keep wearing too.
คนต่อไปบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบเล่นมุกตลกกันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ จริงๆเลย คนที่มีทัศนคติดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็สามารถมีความสุขได้
Oh my god.
มันไม่ใช่เพราะสภาพแวดล้อมดีหรอก แต่มันเป็นเพราะคนคนนั้นมีความสามารถที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข
Dun, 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 dun.
คนต่อไปก็บอ กว่าฉันขอให้พวกเขาปลอดภัยนะ
Oh my.
ฉันเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
Dun,
ฉันชอบคนไทย
dun, dun, dun.
มากๆเลย
Okay. Look at that.
คนต่อไป ฉันก็ชอบเหมือนกัน คนที่ฉันเจอตอนไปเที่ยวประเทศไทยอ่ะน่ารักทุกคนเลย
Dun, dun,
คนต่อไปนะคะ ฉันหวังว่าพวกเขาจะสบายดีนะ
dun, dun, dun.
ฉันไป ประเทศไทยทุกปีในช่วงวันหยุด
Oh my god.
ตอนนี้ฉันไม่อยากไปเที่ยวประเทศอื่นอีกแล้ว ฉันอยากไปแค่เชียงใหม่เพื่อพักผ่อนแล้วก็หากิจกรรมที่น่าสนใจทำก็พอ
What is he do?
คนต่อไป ฉันรักประเทศไทยจัง ประเทศนี้ให้ความรู้สึกสบายและเป็นมิตรจริงๆ เม้นต่อไปนะคะ นี่แหละคืออารมณ์ขันโดยกำเนิดของคนไทย แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก
Wow.
ก็ยังคงรักษาหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ขันได้
Oh my god.
คอมเมนต์ต่อไป ฉันเห็นรอยยิ้มของพวกเขาแล้ว รู้สึกดีใจจริงๆ
Bam, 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 bam.
คนต่อไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ คนไทยก็ยังสามารถหาด้านที่ตลกขบขันได้
Yes.
แม้แต่ทหารเองยังร่วมแชร์ภาพที่ทำให้คนหัวเราะ นี่แหละคือการแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่ร่าเริงง่ายๆ สบายๆ ของคนไทย
Wow.
คอมเมนต์ต่อไป คนไทยเนี่ยเข้าใจการใช้ชีวิตมากเลยอะ แม้แต่ทหารก็ยังมีอารมณ์ขันขนาดนี้
Oh my god. Yeah. Come on.
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ คนที่ใช้รอยยิ้มเผชิญชีวิตน่ะ มันเท่ที่สุดแล้ว คนต่อไปก็บอกว่าถ้าทหารทั่วโลกใส่กระโปรงแล้วยิ้มแบบนี้ได้
Bruh.
สงครามก็อาจจะไม่มีอยู่ก็ได้นะ จัดแฟชั่นวีคทหารระดับโลกกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไป ตอนแรกฉันนึกว่า
Okay,
เป็นแค่คลิป
look at this.
ตลกธรรมดาธรรมดา
This guy not being
แต่พอดูดีๆอ้าว
acting
นี่มันทหารจริงๆแต่งตัวกันจริงจังมาก
jerk. Oh my god. <laughs>
เสื้อลายดอกกับกางเกงลายพรางกระโปรงเจ้าหญิงกับรองเท้าทหาร
Look at this.
เอาจริงดิ มันเข้ากันเฉยเลยนะ คนต่อไปก็บอกว่า ฉันเห็นรอยยิ้มของพวกเขาแล้ว จู่ๆก็อยากจะร้องไห้ มันพิสูจน์ว่าแม้อยู่ในที่ที่ลำบาก ถ้าใจเราไม่ทุกข์โลกก็ยังสดใสได้ คนไทยเนี่ยเก่งจริงๆเลย ใช้รอยยิ้มแก้ทุกปัญหา
Oh my god.
คนต่อไปดูเหมือนจะไร้สาระ แต่จริงๆแล้วดูอบอุ่นทุกภาพเลยนะ
Wow.
นี่แหละกองทัพของประชาชน ใส่เสื้อจากประชาชนเพื่อปกป้องประชาชนด้วยใจ คนต่อไปนะคะ
Okay.
แต่งตัวจี๊ดขนาดนี้สงสัยศัตรูตาพร่าแน่ๆ
Wow.
ลายพรางยุคใหม่กลายเป็นแนวโจมตีทางสายตาซะแล้ว
Bro, look at the. Oh my god.
คอมเมนต์ต่อไป แต่งตัวสดใสกันขนาดนี้ไปเป็นแนวหน้าหรือไปเที่ยวบ้านญาติกันแน่
Lol. Lol.
คนต่อไปบอกว่า ถ้าฝึกทหารที่จีนแล้วแต่งตัวได้แบบนี้นะ จะตื่นแต่เช้าไปรายงานตัวทุกวันเลย คนสุดท้ายก็บอกว่า ดีไซน์ชุดมาขนาดนี้ ฉันว่าศัตรูคงยอมแพ้ไปเองแล้วแหละ เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละนายแต่ละแฟชั่นทำคนจีนขำไม่ไหว เรื่องนี้สะท้อนความเข้าใจระหว่างประชาชนกับทหารได้อย่างน่ารักเกินต้าน เสื้อผ้าแฟนซีเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แนวทหาร แต่รอยยิ้มของแนวหน้าและเสียงหัวเราะของคนดู
Wow. Okay.
คือสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลน่ารักระดับนานาชาติ
Wow, interesting.
พี่ๆทหารก็น่ารักเกิน ใครส่งอะไรไปให้ก็ใส่หมดได้ใจประชาชนสุดๆไปเลย
Okay.
และทุกคนล่ะคะ ดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วมีใครได้ส่งเสื้อผ้าไปให้แนวหน้ากันบ้างไหม
Hmm.
คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ
Oh my god.
ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่
Okay. Okay, that was a good video. If you guys not part about them, please comment down below, guys, and take care of yourself. Some.